237เป็นพวงมาลัยธรรมเป็นระบบธรรมดานะครับไม่ใช่ไฟฟ้าตัวนี้เป็นธรรมดาพวงมาลัย power ใช้งานมา 2,000 กว่าชั่วโมง 2,400 ชั่วโมง รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับพวงมาลัย power ยางหลังสุด ยาง หลังสวยยางหน้าก็ใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ 125,000 บาทตัวเปล่านะครับตัวเปล่า ใช้งานมา 2,000 กว่าชั่วโมง พวงมาลัย power 23 แรงนะครับระบบธรรมดาไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ ใส่ตัดหญ้าเมตร40ได้สบายนะครับใส่ตัดหญ้าเมตร40ได้สบาย ตัวนี้เป็นแลนโฮปนะครับ EA 250โอ้ยางหลังนี่ยังก็ยางใหม่นะครับขับเคลื่อน2ล้อ รถใช้งานมาน้อยครับ 1,083 ชั่วโมง3สูบนะครับตัวนี้ 110,000 นะครับ 110,000 ยางหลังนี่ยังกับยางใหม่ รถใช้งานมา 1,083 ชั่วโมง 110,000 นะครับ รถสวยครับรถสวยคันนี้นะครับ ตัวนี้